สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จพี่ใหญ่เขาก็นั่งหลับนอนหลับ <laughs> มาเฝ้าพี่ใหญ่ค่ะ มาเฝ้าพี่ใหญ่พี่ใหญ่นอนเล่นหน้าบ้าน นอนสบายเลย นอนสบายเลยค่ะ พี่ใหญ่ชอบมานอนเล่นด้วยค่ะ ไหน ไหนลืมตาขึ้นมาให้ดูดิอย่าแกล้งหลับนะ แกล้งหลับนะแกล้งหลับนะ แกล้งหลับไหมเนี่ยแกล้งหลับนะเนี่ยไหนไหนแกล้งหลับหรือเปล่าดูชี้ดูชี้ ดูชี้แกล้งหลับหรือเปล่า แกล้งหลับหรือเปล่าเอ่ย แกล้งหลับหรือเปล่า แกล้งหลับหรือเปล่า ดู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  <laughs> นอนเลยค่ะ <laughs> รู้ว่าหนูมองหลับเลย <laughs> มีการเหล่มองด้วยนะมีการเหล่มองด้วยนะ การเหล่มองด้วยนะ หลับก็ไม่หลับ หลับก็ไม่หลับนะเนี่ยเอ้ยน่ารักแท้ดูภาพนี้ ดู ดูพี่ใหญ่นอนเล่น พี่ใหญ่นอนเล่นพี่ใหญ่กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนเล่นเหรอลูก ไหนน้องดูน้องเล็กสิ น้องเล็กสิเออ น้องเล็กก็แบบดู ไม่พากันไปนอนกันเลย ชอบนั่งเล่นตรงนี้เหรอมันเย็นเหรอคะ เหรอคะ จึ๊บอืมดูดูพี่ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ไหนลืมตามมาจิ ยาย รู้นะว่าแกล้งหลับอ่ะ ยาย รู้นะว่าแกล้งหลับแหม รู้นะว่าแกล้งหลับแกล้งหลับใช่ไหม ดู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 ทุกคนดู ตัวจะเท่าพี่หมาแล้วเนี่ย น้องเล็กก็นั่งหลับอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไปชีไปนอน ไปนอนในกล่องว่ะ ไปชีคะ พี่ลองไปไหนล่ะพี่ลอง พี่ลองไปแอบหลับแล้วพี่ลอง พี่ลองไม่สนใจใครแล้ว พี่ลองไม่สนใจใครแล้ว งืบ <laughs> ขนาดใหญ่ยังไม่สนใจเลย อยู่กับแม่แล้วปลอดภัยใช่ปะล่ะ ก็เลยหลับเลย ใช่ไหม ดูดูดูตัวเล็ก ตัวเล็ก นั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ มาเล่นเป็นเพื่อนน้องค่ะทุกคน หลังจากทานอาหารเสร็จก็มานั่งชมบรรยากาศ ชมวิว อากาศเย็นๆยามเช้าใช่ไหมคะ เล็กกำลังจะหาปีนไปนอนบนหลังคาละ เล็กกำลังจะหาที่ปีนแล้วนะคะทุกคนดู ดูเล็กดูเล็ก กำลังละ เล็กไปไหน เล็กจะหาที่ปีนที่ประจำเขานะคะทุกคนดู อ่ะขึ้นไปเลยอ่ะขึ้นไปเลย ปลอดภัยเร็ว เล็ก นี่หน้าบ้านนะคะทุกคน เนี่ยน้องเขาชอบปีนขึ้นไป อ้าวขึ้นสิคะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ปลอดภัยดีไปเลย อ่ะ ไปเลย ไปเลย น้องเล็กนี่คือแบบไม่ยอมให้จับนะคะทุกคน สองเดือนละค่ะ เดินไปเดินมาได้อยู่ค่ะ ใกล้ได้ กินข้าวได้ แต่ไม่ยอมให้จับ หาที่นอนค่ะทุกคน จะเข้าบ้านละ เข้าบ้านหรือเปล่า ดูดูส่องละ น้องแอบเข้าไปบ้านละ พี่โก้ไม่อยู่ ไปนอนข้างในละดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวนะ ดูดูเข้าไปละ นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่นอนละ เดี๋ยวขึ้นละ ชอบขึ้นที่บ้าน ข้างบนบ้านมันจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวบันได ชอบนอนบันได เดี๋ยวเดี๋ยวน่ารัก นี่ก็ยังนอนเหมือนเดิมค่ะ ยังนอนเหมือนเดิมค่ะ สบายเลยค่ะ สบายเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน พี่ใหญ่เขาจะน่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ เสียงพี่หมาเห่า ยังไม่หลับ ยังเออ ยังไม่ตื่นนะคะ ดูตื่นแล้ว พี่หมาเห่าลูกนอนเลย พี่หมาเห่า <laughs> นอนใช่ค่ะ ขอให้ได้อยู่กับแม่แหละปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ แม่คุ้มครองหนูได้แหละลูก
ให้น้องเขาใช้แบบชีวิตแบบธรรมชาติของเขาเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลน้องเขาตั้งแต่เด็กนะคะทุกคน น้องเขาเป็นแมวจรมา ถ้าใครดูติดตามฝนตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าน้องเขามาจากไหนนะคะ <laughs> ดูค่ะ เวลาฝนมานั่งเล่นกับเขา เขาก็จะแบบรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วเขาก็จะนอนเล่นนอนสบายเลยค่ะทุกคน คิดถึงน้องตอนที่น้องมาแรกๆนะคะทุกคน ตัวจะมอมแมม หน้าตาจะแบบเศร้ามากค่ะน้อง แต่ว่าตัวน่ะตอนนั้นฝน ฝนจะให้ฉายาน้องว่า ตัวตึงสุด พี่ใหญ่มีตัวตึงสุดนะคะ ตอนแรกๆจะไม่ค่อยกลัวอะไร พาน้องๆมาขอข้าวกิน แต่จริงๆอะตามหลักอะจะเป็นตัวเล็กก่อนนะคะ ตัวเล็กจะมาก่อนเพื่อนค่ะตอนแรก แบบตัวผอมมากเลยนะคะ ตัวเล็กเขาจะมาขอข้าวกิน น่าสงสารมาก ตอนนั้นฝนก็ไม่ได้สนใจนะคะทุกคน เวลาฝนทำกับข้าวอยู่ด้านหลังครัวนะคะ ตัวเล็กเขาจะไปจ้องเพื่อเขาอยากหิวข้าวค่ะทุกคน และพี่ชายเขาก็ให้ข้าวน้องเล็กบ่อยค่ะ ตอนนั้นเขาก็บอกว่าตัวเล็กน่ารัก ฝนก็เลยไปดู พอดูแล้ว เอ๊ะ เป็นตัวเดียวกันนี่หว่าที่ฝนเคยให้ข้าวน้องตอนที่ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเล็ก แล้วสักพักหนึ่งเขาก็มาด้วยกันแหละค่ะ สามตัว มาขอข้าวกิน ฝนก็เลยให้อาหาร อาหาร อาหารพิโก้ค่ะ อ่า อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะทุกคน ถ้าจำไม่ผิด ทุกคนลองไปหาดูได้นะคะ
หลับสบายเลยไม่กลัวเลย อ่ะ จับเบาๆนะคะทุกคน ลูบเบาๆนะคะ อ่ะ นอนซะลูกนอนซะ นอนซะ นอนเลยค่ะ นอนเลยค่ะ นอนลงค่ะ นอนลงค่ะ นอนเลยค่ะลูก นอน นอนลงเลย ไม่ต้องกลัว นอนลงเลย นอนลงเลย นอนเลยเลยค่ะ นอนเลยค่ะ อ่ะ นอนเลยค่ะ นอนลง โอเค โอเค นอนซะ พี่ใหญ่เขาให้จับนะคะทุกคน พี่ใหญ่กับพี่รองจะให้จับ แต่บางครั้งก็ไม่ให้จับ ให้จับเบาๆอะไรเงี้ยได้ ส่วนน้องเล็กอ่ะไม่ให้จับเลยค่ะ สองเดือนแล้ว ให้อาหารน้องมาก็ประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะคะ แต่ตัวเล็กก็ไม่ยอมให้จับสักที แต่เขาก็เข้าใกล้อยู่ แต่พี่ใหญ่เนี่ยขี้อ้อนกับพี่รอง ชอบให้จับ ชอบมานอนเล่นหลังจากทานอาหารเสร็จ ก็จะนอนเล่นกับเขาอย่างนี้แหละค่ะ นั่งเล่นกับเขา <laughs> ได้ถ่ายคลิปเขาด้วย <laughs> ใช่ไหมคะ นอนสบายเลยเห็นไหม เวลาเขาอยู่กับฝนน่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัย เขาจะนอนเล่นสบายเลย ตอนเช้าเช้าแดดยังไม่ส่องค่ะ ด้าน ด้านฝั่งบ้านฝน ตอนเช้าเช้า ใกล้จะเที่ยงแล้วแดดก็เริ่มส่อง ฝั่งนี้แดดก็ออก น้องเหมียวก็จะไปหาที่หลบใหม่ ที่นอนใหม่ค่ะทุกคน นอนเลยลูกหมาเหรอ พี่หมาเหรอ ไหนไม่ดูชิ ไหน พี่หมาวิ่ง เหรอ ไหน ดูพี่หมาวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดู พี่หมาวิ่งลูก พี่หมาวิ่ง พี่หมาวิ่งเฉยๆ <laughs> ยังนอนต่อหรือเปล่า ดูชิ <laughs> นอนต่อเปลี่ยนท่าใหม่แล้ว เปลี่ยนท่าใหม่แล้วนะ ค่ะทุกคน เอาจ้ะ ชอบลูบหัวเบาๆนะ ใหญ่เนี่ย ชอบลูบหัวเบาๆนะคะ ชอบลูบหัวเบาๆนะคะ อืมอืมอืมนอนชะนอนชะ ไม่กวนหนูหรือเปล่าเนาะไม่กวนหนูหรือเปล่าเนาะ ไม่กวนหนูหรือเปล่าเนาะ นอนชะ ขนสวยแล้วนะทุกคน ขนสวยแล้วนะ คลิปนี้มาเฝ้าพี่ใหญ่นอนนะคะทุกคน เดี๋ยวพอแดดออกน้องเขาก็ไปหาที่นอนตรงใหม่อะค่ะทุกคน ต้นตะขบนะคะทุกคน น่าจะเป็นต้นตะขบนะ พี่รองน่าจะนอนตรงรถไถอะค่ะ นี่ค่ะ น่าจะนอนตรงเนี้ย อากาศมันเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน สงสารน้องๆจัง อากาศร้อน โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำฝนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ